กราบสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมนะแอดปอนะครับในช่อง IRONMANZING นะครับผมนะวันนี้นะครับผมจะมาแจกรถนะครับเวฟ125ไฟเลี้ยวบังลมนะครับผมนะคันนี้นะครับเป็นรถที่แอดมินผมนะครับทำขึ้นมานะครับชื่อน้องเต้นะครับผมนะส่งรถมาให้ผมแจกน้องคนนี้ทำรถแรงมากแล้วเป็นคนที่ทำรถ เป็นดีมสีส้มขาวรถวิ่ง220นะครับผมจำได้เลย225ด้วยผมวิ่งไปคันนั้นนะโคตรแรงนะครับผมนะ คันนี้นะครับทำใหม่นะครับผมนะแต่ทรงรถยังไม่ค่อยสวยนะผมว่าทรงรถยังไม่ค่อยสวยแต่ เอาง่ายๆแม่งขับออกทริปอะมันเลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะขับง่ายนะครับรถอะแบบเลี้ยวอะไรแบบรวดเร็วดีนะครับคันนี้นะ มาดูกันดีกว่าว่าของเนี้ยเอ้ยคันเนี้ยแม่งใส่ของแต่งอะไรมาบ้างนะครับเริ่มจากโช้คเลยนะครับโช้คนี่เป็นโช้คอะไรนะไม่ใช่โช้คแก๊สนะครับเป็นโช้ค โช้คแต่งนะครับผมไม่มียี่ห้อบอกนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน arm นะครับเป็น arm เจาะไล่เบานะครับผมนะ ท่อนะครับคอไทเทนะครับท่อก็รถสเต็ปแบบแต่งมั่นๆครับเป็นท่อ125ของแดงสาย4นะครับผมนะปั๊มหน้านะครับเป็นปั๊ม ที่อะไรวะผมลืมชื่ออีกแล้วอะ เอาเป็นว่าใครรู้ชื่อปั๊มเนี่ยเม้นไว้หน่อยผมเจอหลายคันมากนะครับแต่ผมจำชื่อไม่ได้ทีนะครับจานดิสแบมโบนะครับเจาะไล่เบานะครับผมนะแกนโช้คหน้าไล่เบานะครับเป็นแกนโช้คเดิมนะครับผมนะ ล้อขอบล้อทองนะครับหน้าหลังนะจัดเต็มระบบนะครับมาดูชุดบนกันบ้างนะครับชุดบนนะครับของแต่งค่อนข้างเยอะนะครับคันนี้นะ เป็นน่าจะปั๊มแบมโบนะครับแต่แบบเปลี่ยนสีมามั่วนะครับผมนะทั้งคันนี้มีคลัตช์ด้วยนะสะมือคลัตช์ข้างนี้นะครับนี่สภาพรถก็จะประมาณนี้นะครับสวยๆนะครับ ก็จะเป็นรถทรงแบบทรงแว้นนะครับทรงลูกใหญ่นะทรงเนี้ยนี่นะครับรถก็วิ่งเสถียรนะครับเลี้ยวง่ายขับง่ายนะครับคันนี้นะ เนี่ยผมเลี้ยวให้ดูแบบโค้งในเลย เป็นไง ขับง่ายนะครับคันนี้นะเดี๋ยวไปดูความเร็วหน่อยดีกว่าว่า แรงไหมอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปเจอที่สาย4ผมทำเครื่องก่อนไปสาย4มาเลยครับสาย4เดี๋ยวผมประกาศให้คนในเซิร์ฟมาก่อนนะครับผมนะตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ 1:00 นนะครับผมนะคนในเซิร์ฟ24 คนนะครับโอ้โหเยอะดีจริงๆนะครับแล้วผมขอประชาสัมพันธ์เลยนะครับเร็วๆนี้นะครับเซิร์ฟผมนะครับจะมีเซิร์ฟเวอร์ mod นะครับน่าจะอยู่ในช่วงกลางของการปิดเทอมนะครับเนี่ยเสร็จทันนะครับผมนะก็จะเป็นแบบไม่ต้องลง mod เองนะครับ auto patch เล่น APK Android 12 อะไรแบบชิวๆอ่ะ รอติดตามเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับไม่ต้องมาแบบนั่งแจกรถอ่ะเอารถลงมาให้ทุกคนได้เล่นกันเลยอ่ะเซิร์ฟเฟียเลยนะครับมาคนก็มาเยอะแล้วมาเอากันหน่อยเอากันหน่อยเอากันหน่อยเว้ย มาเดี๋ยวผมขออนุญาตพิมพ์บอกก่อนมานับเลยแล้วกัน มาดิไอ้เหี้ยแล้วผมออกตัวแบบเต็มได้แม่งไม่ไหวแน่เลยไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่ไม่ไหวกันแล้วแจกไอ้นั่นยกขูดนะครับกลัวจัดกลัวผมจัดเฮ้ยแต่มันพุ่งว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ก็ไม่ไหวนะผมว่าโดนแดก 100% โอ้ยแต่คันนี้รอบท้ายมาช้านะครับเดี๋ยวรอบต้นเหมือนจะพุ่งอยู่นะครับ ปลายก็ค่อนข้างที่จะอื้อนะครับนะอื้อนะปลายผมว่าคันนี้อื้อนะ194 197นะครับโอ้โหตันไว้นะครับคันนี้ดูเหมือนจะไม่แรงท้ายนะครับ แรงต้นนะครับคันนี้นะ ขออนุญาตปรับเวลาก่อนเลยมา ขออีกสักตั้งมาอีกสักทีมันได้รู้กันไปเลยว่ารถใครแรงไม่แรงนะครับผมนะแต่จากที่ขับนะครับคันนี้นะ ต้นวิ่งกลางก็ได้อยู่นะครับแต่ท้ายเสียนะครับนะเหมือนรถไล่มาไม่ค่อยดีนะครับ มาต่อเลยดีกว่า แต่รถคันนี้ดองอยู่ในแบบคอลเลกชันผมนานแล้วนะไม่ได้แจกนะครับใครที่มีรถให้แจกนะครับส่งมาได้ที่ Discord นะครับเพราะว่าช่วงนี้รถแจกก็เริ่มหมดแล้วนะครับใครที่อยากแจกรถแจกอะไรก็ส่งมาให้ได้แจกได้เลยนะครับ มาต่อเลยดีกว่า ไป3คันกูเอาว่ะหัวมันเป็นของกูอยู่แล้วไอ้เหี้ย เชียร์แล้วแรงจัดโหยเบสไม่ไหวนะครับเบสที่ว่าทำรถแรงๆก็ยังไม่ไหวกับผมนะผมบอกตรง เนี่ยดูดิ ขนาดรถแจกเนี่ยเบสไม่ไหวจริงเหรอน้องรถแจกเนี่ยน้อง โอ้ไม่ไหวนะเบสไม่ไหวเฮ้ยแต่หลวงพ่อโซนิกแม่งแรงว่ะ ไอ้เหี้ยเพื่อนผม ID 18เขาเล่นโซนิกนะครับ เล่น skin หลวงพ่อเลยนะครับผมนะเฮ้ยทำไมหลวงพ่อแรงจังวะหลวงพ่อครับทำไมแรงจัง
ไม่แรงยังแซงไม่ได้เลยเนี่ย หลวงพ่อยังอยู่ท้ายเลยเนี่ย
<laughs> หลวงพ่อแซงไอ้เบสได้อ่ะอ๋อหลวงพ่อลูก66นี่ใช่ปะ
วันนี้ เอ้ยหลวงพ่อลูก80หลวงพ่อลูก80
หลวงพ่อแรงเกิน
หลวงพ่อลูก80เหรอ ไอ้เบสลูก66 เหรอ
ใช่
66ครับ66
อ๋อว่าแล้วแต่ไม่ค่อยพุ่งเลยเดี๋ยวผมลงวัดรถเวทไปลงเล่น66กับพวกนี้เลยดีกว่าวัดกันไปเลยนะครับ <coughs> มาไอ้เหี้ยคอเริ่มแห้งว่ะอัดนานแล้วคอเริ่มแห้งว่ะทุกคนเอาสักราวเลยกันมาไปไอ้เหี้ย66ไอ้ปูแม่งแรงว่ะไอ้เหี้ยดูแม่งมันซอยยิกเลยแม่งหมอบซอยยิกเลยไอ้ปูแม่งสอบหมอบซอยยิกเลยว่ะทุกคนดูดิเหี้ยแล้วแม่งเล่นตัวละครผู้หญิงด้วยแล้วแม่งซอยยิกอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหมันแรงว่ะ66แม่งแรงว่ะไอ้ปูแม่งเอาว่ะ ไอ้เหี้ยปอนอ๋อลูก80ไอ้เหี้ยโคตรแรงอ่ะปอน แล้วเซิร์ฟ mod รอดูเลยทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะผมจัดให้มันเต็มระบบแน่นอนเดี๋ยวสคริปต์ใหม่ที่เฟี้ยวฟ้าวนะครับผมนะรอติดตามเลยนะครับโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอกลับลาไปก่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็ฝากติดตามเซิร์ฟ mod ผมด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับผมขอบคุณครับ